น้อยเนาะ
ครับ
เอาน้อยเอาน้อยไปเขาหากินน้ำน้อยน้ำเล่าเลยเนี่ยเนาะ
อ่ะเอานอยนะทุกคน
น้อยรูดศูนย์ครับ
รูด
ปล่อยอีกชุดหนึ่งไปเมื่อวานผมปล่อยรับเก้าไปก็จะเป็น 96 90 60 อะไรคืออีกชุดหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวมือแรง
พี่นะจะถึงแล้ว ภาษาและสีมินคือกัน ถ้าบ่เห็นเจ้าไล่สดมือกับรู้ได้ตรงราศีมินนี่
อันนี้เบื้องต้นเขาทายชุดนี้ไปก่อนนะครับเพราะได้หาซื้อลอตเตอรี่แต่เบื้องต้นมือแรง
เลขยากยาก 18
ผมก็ยังสิออกใบแดงมาใบแดงนะมันจะเป็นใบที่ผมตัดสินใจเลือกนะครับเนาะ
18 แฟนน่ะ 19
แต่ผมมาแท่งนี่ผมว่า เมื่อ02กับ05 เนี่ยผมมากหลาย
มี 18 ปีเย็น
วันนี้ถ้าเอาเก้ามันก็จะเป็น 95กับ 92
เป็นเอื้อยปีเดียว นี่เป็นน้อง รักเท่าไหร่
ถ้าเอาศูนย์มันก็จะเป็น02กับ05ถ้าเอาเก้ามันก็จะเป็น95กับ
หนีพุทธ
92อยู่ที่ว่าเขาจะเลือกเด่นอย่างหรือว่า
เว้ากันซ้ำนึงคนบ่จริงใจเป็นจังซี่ล่ะ
90 อาจจะมาน้ำกันเลยที่ก็ได้นะครับเนาะ
สั่งแต่ปูบ่ให้หนูยังได้อยู่ไก่
แต่ว่าก็อยู่ที่ว่าพี่น้องมาอย่างไรคนก็มักเก้าถ้าเก้ามันก็ไหลไหลมันติดมาพ่อหางวดบอกผมก็รู้แต่ว่าปีนี้ก็ทั้งปีแหละครับ
กัน บอกฟังบอกฟังบอกฟัง
มันปีงูใหญ่ แต่ผมก็เคยเก็บกับศูนย์มาคือกันเด้ศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์นั่นก็ถึกดามาเทื่อนึงแล้ว
สมองได้ลบ มองได้ก็ลบ
นะครับศูนย์พ่อของบอกเขาว่านะ
ก็มันดังได้บางอย่างหาจะเก็บหาถ้าว่า ออกบางอย่างมัน
แต่ว่าก็
มันเข้าไป
ดีคือเรานึกที่จริงผมบ่ลงนะมื้อนี้ผมบอกลูกน้องว่าผมขอลาซะสนอกเพราะว่ากะ
บอกเลย
เลขมันบ่มาจังๆเนาะนะครับ
สอง
กับว่ามีแห้งยางของสำนักพี่น้องมาอยู่ก็เลยมาคือเรา นะครับอ่ะเดี๋ยวจะพาไหว้ปูแล้วก็เบิกเนตรให้เนาะมีไผถามอย่างอีกบ่
มีนอยไหมครับอาจารย์
นะครับ ฮะ
วันนี้มีนอยไหมครับ
น้อยเหรอโอ้หาน้อยเนาะ
ครับผม ครับ
เอาน้อยเอาน้อยไปเขาหากินน้ำน้อยน้ำเล่าเลยเนี่ยเขา
อ่ะเอานอยนะทุกคนรอจดนอยเด้อ
เพราะว่าหวยไทยเขา3 งวดแล้วเนี่ยผมตอนเล่าเขากับมือขึ้นเนี่ยผมจะเอา27แล้วผมเปลี่ยนไป
ครับ
น้อยรูดศูนย์ครับ
รูดศูนย์
อันนี้ไม่ต้องเล่นเยอะนะครับ
เรามีแอดมิน
ไม่ต้องเยอะเด้อ01
01
กลัวหรอก
05
05
15 แล้วก็04
15 04
หน่อยนะครับ01 05 15แล้วก็04 3ตัวมี015กับ014
015 014นะครับสามตัวทุกคน
ท่านไว้ครับ ท่านนี่เนาะโอเคไผบ่ท่านกับเบิ่งน้ำเล่านะครับน้อยเด้อ นะครับ มีไผถามอย่างอยู่บ่ ช่วงนี้บ่อยากเว้าโดนนะครับ เพราะว่าผู้แพ้เว้าโดนบ่ได้ดอกนะครับกะ ถ้านับปีนี้งวดเมื่อกี้มันก็ถือว่าเขาเลขทูปกลับหัวผมก็เขียนให้อยู่แต่ว่ากับ
ส่งใน Messenger มาเลย
มันบ่คันจังมาเลยครับผมก็บ่ได้แสดงอาการดีใจได้เมื่อวานนะครับ แต่ว่าแต่หวังว่างวดหน้านี่ก็จะบ่อั้นนะครับเนาะ มันก็เข้ามา ตอนเคยเข้า8 งวดติดก็เฮ็ดมาแล้วนะครับเนาะรุด3 งวดก็เฮ็ดมาแล้วเนี่ย รู้จะบ่กล้ารุดพ่อหางวดดอกมั้ง4 งวดดอกนะครับงวดนี้ก็ ถ้าผมเลือกเลขได้บ่เก้ากับศูนย์จำคำผมไปโหลด16 มีนาโอ้ บ่เก้ากับศูนย์แต่ว่าอยู่ที่ว่าเขามักตัวใดมากกว่าถ้ามักศูนย์เขาก็จะไป02กับ05ถ้ามักเก้ามันก็เป็น95กับ92นะครับ เดี๋ยวมือแรงผมจุดธูปเพราะมือแรงมันเป็นเรื่องดี ถ้าธูปปูมีเก้าก็จะเอาเก้ากันมีศูนย์ก็จะเอาศูนย์ครับประมาณนั้นหรือว่าอาจจะเอาร่วมกันเลยมันจบเลยนะครับ เอามีบ่มีใครถามอย่างน้อยเดี๋ยวจะพาไหวปู ครับ พนมมือขึ้นเด้อตั้งจิตตั้งใจตั้งนะโมพร้อมกันสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ภะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะก้าวตามอาจารย์กายะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายะ
วาจา
วาจา
จิตตัง
จิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
อนันตนาคราช
อนันตนาคราช
พระนางอุสาวดี
พระนางอุสาวดี
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
กายะ
กายะ
วาจา
วาจา
จิตตัง
จิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
อนันตนาคราช
อนันตนาคราช
พระนางอุสาวดี
พระนางอุสาวดี
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
กายะ
กายะ
วาจา
วาจา
จิตตัง
จิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
อนันตนาคราช
อนันตนาคราช
พระนางอุสาวดี
พระนางอุสาวดี
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
กายะ
กายะ
วาจาจิตตัง
วาจาจิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
องค์ดำแสนสิริจันทานคราช
องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราช
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
เมตตัญจะ
เมตัญจา
มหาลาโภ
มหาลาโภ
ปิโยนาคะ
ปิโยนาคะ
ขันธปริตัง
ขันธปริตัง
บอกคือน้ำสกุลมาจากที่ละขอออกพร โอ้ กรุงเทพมาเหมือนเดิม คือ ถูกอยู่แล้วแม่ เพิ่นมาประจำครับถือว่าถือก็เห็นเพิ่นนะครับเนี่ยช่วงนี้ก็คนก็จะบ่ถือหลายช่วงนี้ก็เข้าป่าเข้าดงอยู่ผู้ลังคนก็เป็นจังซี่เดี๋ยวจะเปิดดวงให้งวดที่มันถือเนี่ยเฮาบ่ค่อยเห็นดอกเฮาไม่เห็นช่วงมันหลุดนี่แหละเนาะอ่ะเดี๋ยวพนมมือขึ้นนะครับเดี๋ยวจะทำการเปิดเนตรให้ในระหว่างนี้อาจารย์สวดอัญเชิญเทวดากับรับตาขอพรไปนะครับเนาะ ปริตวานะเมตังสะเมตตาภทันตาอวิจิตตจิตตาปริตังพนันตุสักเคกาเมจะรูเปกิริสิขะนาตเตตันตะลิเควิมาเนอีเประเทจกาเมตุลุวนะคาเนเหหะวัตุมิเหเตภุมาจยันตุเทวาชลทลวิสเมยะขะคณปนาคาติทันตาสนิเกยมุนิวรวจรังสารโวเมสุนันตุธรรมสวนกาโรอายัมมทันตาธรรมสวนกาโรยุหันตาธรรมสวนกาโรยุหันตานะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เรียกมันก็จะมีใหม่กัน
เดี๋ยวเข้าย่างเข้ามาเลยครับ
เข้าไปเลยครับเข้าไปเลย
เคยกี่กระทั่งโทรศัพท์
เข้ามาเลยนะครับ เบิกเนตร
นะมา
ตอนนี้ครับ
ได้เลขมา
ตอนนี้ได้ป่ะ
เก็บไว้ดีๆนะครับเด้อทำไร
เราจะได้พร้อมกันนะ
จะได้พร้อมกัน
จะได้เจิมพร้อมกันกับ
โอ้
บ้าน
เดี๋ยวไปที่นั่นก็ได้
เอาไว้ก่อนตายก่อน
มาเจอแล้วเนี่ย
เดี๋ยวใจเย็นกันเอา
มันหนัก
เพราะว่าบอกว่าใจเย็นใจเย็นคน เขาสาวผู้ชายเขา
จะให้ลูกยังมาไทยอีก
จ้า ข้าววางไว้ก่อนวางไว้ก่อน
นะมา สมุทรปราการเลยเนาะ ขอให้มีโชคด้วยกันนะครับ
ดูดิ จะกิโลเดียวไป ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน กูปรับทันทีเหรอเนี่ย
ทุกคน สำหรับแนวทางนะครับเนาะฮานอยนะฮะหรือว่ารัฐบาลเวียดนามนะทุกคน วันนี้อาจารย์ปล่อย0นะครับก็จะมี05 15 04 เม็ดเดียว01 10นะครับ3ตัวมี015 014นะครับผม อ่ะ เบาๆกันเนาะนะครับผมก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นเด้อทุกคน นะครับโปรดใช้สติวิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับทุกคนเนาะ อ่ะนี่ฮะลูกศิษย์ก็ยังคงแน่นตำหนักเหมือนเดิมนะครับ ดูนะ ถือว่า ยังคึกคักเหมือนเดิมนะครับหลังจากที่ เลขออกไปเมื่อวานเนาะนะครับ อ่ะแล้วก็ชุดเต็มเดี๋ยวรอนะฮะรออาจารย์คำนวณใหม่คืนนี้พร้อมกับ จุดธูปนะครับจุดธูปปู่แล้วก็เอามาตัดสินใจเพราะว่าตอนนี้อาจารย์ยังตัดสินใจไม่ได้ระหว่าง9กับ0นะครับในส่วนของรัฐบาลไทย นะ ยังไงก็เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวแอดมินจะอัปเดตให้ดูเนาะ
ยังไม่ได้ถ่ายรูป
ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ครับ
ถ่ายรูป
สวัสดีครับ